กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะพบกับผม JShow ฮะวันนี้ก็มีข้อมูลดีๆมาบอกกันอีกแล้วครับผมนั่นก็คือการจัดทัพของทุกก๊กนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวุยก๊กงอกก๊กจกก๊กและทีมขุนศึกครับว่าจะจัดทัพยังไงดีนะครับวันนี้ก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับเริ่มที่ก๊กแรกครับผมวุยก๊กฮะเรามาจัดทัพวุยก๊กเป็นก๊กแรกกันดีกว่าฮะวุยก๊กที่ผมต้องการนะครับก็จะมีเอียนสีตัวฮิวของเรานั่นเองนะครับผมตัวที่สองจะขอเป็นเตียวครับครับแล้วก็แฮหัวเอียนครับแล้วก็แฮหัวตุ้นครับและตัวสุดท้ายคือเคาทูครับอันดับหนึ่งเนี่ยผมจะส่งเป็นแฮหัวเอียนครับผมเปิดก่อนครับวางที่ตำแหน่งหนึ่งนะฮะผมจะให้แฮหัวเอียนทำ damage ใส่ฝ่ายศัตรูแถวหลังนะครับผมแล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดค่าโกรธของเป้าหมายสองแต้มนะครับผมขณะเดียวกันเนี่ยเลี่ยง damage ลดลงด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบนะครับอันดับที่สองนะครับผมตามด้วยเตียวครับครับเตียวครับเนี่ยผมจะให้มันทำ damage ตรงกลางนะครับผมทำ damage ตรงกลางเนี่ยแล้วมันจะกระจายตำแหน่งข้างเคียงด้วยนะครับผมก็จะมีอัตรา critical ตั้งหักเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในขณะเดียวกันเนี่ยอัตราหลบหลีกของตนเองเพิ่มขึ้นด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมจะบอกตรงนี้เลยว่าวุยก๊กเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีท่าประสานเอ่อ combo chain นะครับผมอันดับที่สามนะครับผมผมจะส่งเป็นแฮหัวตุ้นครับให้มันทำ damage ใส่ฝ่ายศัตรูเนี่ยหนึ่งแถวแล้วก็มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะมึนงงด้วยขณะปล่อย skill เนี่ยหากเป้าหมาย เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำ damage พิเศษเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยส่วนอันดับที่สี่เนี่ยขอวางเป็นตัวเรานะครับอันดับที่ห้าขอวางเป็นตัวฮิวนะครับเอาไว้ฮิวทีมเรานั่นเองนะครับอันดับหกขอวางเป็นเคาทูครับซึ่งเคาทูเนี่ยถ้าการจัดวางทัพเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างหลังของแฮหัวตุ้นใช่ไหมครับถ้าแฮหัวตุ้นฆ่าฝ่ายศัตรูไม่ตายเนี่ยเคาทูซึ่งอยู่ข้างหลังเป็นอันดับที่หกใช่ไหมครับก็จะมาเก็บ spare นะครับผมทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยตายแน่ๆนะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับผมในการวางอันดับนะครับอันดับหนึ่งจะส่งเป็นแฮหัวเอียนนะครับตัวนี้คือแฮหัวเอียนนะแฮหัวเอียนอยู่อันดับหนึ่งนะครับผมก็ให้มันทำให้มันทำ damage แถวหลังก่อนแล้วก็ลด rate ด้วยส่วนอันดับสองเนี่ยจะส่งเป็นเตียวครับนะครับซึ่งเตียวครับเนี่ยมันจะทำ damage โดนสอง ห้า หก สี่ตรงนี้จะโดนทั้งหมดให้มันเฉลี่ย damage กันก่อนนะครับตรงนี้นะฮะส่วนอันดับที่สามเนี่ยตรงนี้จะเป็นแฮหัวตุ้นนะครับแฮหัวตุ้นเนี่ยให้มันทำ damage หมายเลขหกกับหมายเลขสามครับแล้วก็มันจะติด stun ด้วยเหตุผลที่เอาเคาทูมาลงหมายเลขหกของฝั่งเรานะครับตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่าถ้าแฮหัวตุ้นเนี่ยฆ่าฝั่งเขาไม่ตายหมายเลขหกหมายเลขสามเนี่ยไม่ตายให้เคาทูเนี่ยมาเก็บแทนนะครับผมซึ่งตายแน่ๆนะครับหมายเลขหกหมายเลขสามเนี่ยส่วนอันดับที่สี่เนี่ยขอวางเป็นตัวเรานะครับผมตัวเรานะฮะอันดับห้าวางเป็นตัวฮิวนะครับอันดับหกเคาทูก็อย่างที่บอกไปนะครับผมเอาไว้เก็บ spare ต่อจากแฮหัวตุ้นนั่นเองนะครับคำถามเอาพี่แล้วถ้ามีเตียวเลี้ยวล่ะเอาลงได้ไหมเอาลงได้นะครับผมถ้าเกิดเรามีเตียวเลี้ยวเราอยากเอาเตียวเลี้ยวลงนะครับเราก็เอาเตียวเลี้ยวลงหมายเลขหนึ่งนะครับผมซึ่งเตียวเลี้ยวเนี่ยรู้สึกว่ามันจะลด rate แถวหน้านะครับผมผมก็เลยวางเตียวเลี้ยวหมายเลขหนึ่งเอาเตียวครับออกแล้วก็แฮหัวเอียนเป็นหมายเลขสอง นะครับผมไอแฮหัวเอียนเนี่ยมันก็จะทำการลด rate แถวหลังนั่นเองนะครับมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมในการลด rate นะในการลด rate นะครับผมก็จัดแบบนี้ก็ได้นะครับผมนอกนั้นหมายเลขสามถึงหกเนี่ยก็วางเหมือนเดิมนะครับผมเปลี่ยนแค่สองตัวนี้นะถ้าใครมีเตียวเลี้ยวนะครับผมอยากเล่นเตียวเลี้ยวนะจัดประมาณนี้ส่วน combo เนี่ยประสิทธิภาพถ้าจะให้ดีก็ต้องเอาอันเนี้ยครับ combo กับตัวนี้มันก็จะเพิ่มอัตราการหลบหลีกเข้าไปอีกทำให้เตียวครับเนี่ยสามารถหลบหลีกได้มากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าในตัวของเตียวครับเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีอัตราหลบหลีกอยู่แล้วนะครับผมบวกกับบวกกับ combo ตรงนี้อีกแล้ว combo เนี่ยมันสามารถเพิ่มอัตราการหลบหลีกได้อีกทำให้เตียวครับเนี่ยหลบหลีกได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับบุยก๊กนะครับผมต่อไปนะครับผมเราจะมาจัดทีมง่อก๊กกันบ้างนะครับผมง่อก๊กจะส่งเป็นซุนกวนครับซุนกวนตัวทำ damage ที่ดีมากๆเลยตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ โลซกครับอ่าโลซกนะฮะแล้วก็ไทสูจู้ครับแล้วก็ซุนเกียนครับ และก็ไต้เกี้ยวครับ เหตุผลที่ทำไมถึงไม่เอาลิบองลงมานะครับผมผมจะบอกตรงนี้เลยนะฮะลิบองเนี่ยถ้าเราอัพเนี่ยคือ skill มันอ่ะมันจะทำ damage สองลายนะครับผมซึ่งมันจะทำ damage เหมือนกับซุนเกียนเลยแต่เหตุผลที่เลือกซุนเกียนเพราะว่าตรงนี้ครับถ้าเราอัพดาวไปเรื่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดอัพลิบองเนี่ยมันจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกนั่นเองนะครับผมแล้วก็อัตราความแม่นยำอะไรพวกนี้ฮะเนี่ยครับอัตราการหลบหลีกส่วนใหญ่ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมส่วนถ้าเกิดเป็นซุนเกียนเนี่ยเนี่ยครับทำ damage ฝ่ายศัตรูหนึ่งแถวเนี่ยแล้วแถมลดค่าโกรธของเป้าหมายด้วยสองแต้มนะครับผมการโจมตีครั้งนี้เนี่ยมีอัตรา critical และเสริม critical พิเศษอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วยิ่งถ้าอัพดาวนะครับผมอัตรา critical นะครับส่วนใหญ่นะครับผมเนี่ยครับสี่ดาวอัตรา critical และต่างหากอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตรา critical เพิ่มอีกเสริม critical เพิ่มอีกนะครับผมยิ่งอัพก็ยิ่งมีแต่เสริม critical ดังนั้นซุนเกียนผมจึงเห็นว่า damage ค่อนข้างที่จะแรงกว่าลิบองแน่นอนครับผมส่วนไทสูจู้เหตุผลที่เอาลงแทนลิบองนะครับเพราะว่าตัวนี้จะทำ damage ใส่ฝ่ายศัตรูแถวหลังโดยรวมแล้วถ้า damage โดยรวมเนี่ยมันดีกว่าลิบองแน่นอนแล้วแถมเป้าหมายเนี่ยเข้าสู่สถานะแผดเผาด้วยนะครับผมโดยแต่ละรอบเนี่ยจะหักค่า เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มองข้ามการป้องกันด้วยนะครับผมการโจมตีครั้งนี้เนี่ยอัตรา critical เพิ่มอีกต่างหากอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วยิ่งถ้าเกิดอัพดาวไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับอัตราการโจมตีอัตรา critical อัตราแม่นยำอะไรประมาณเนี่ยครับมันจะยิ่งแรงขึ้นแน่นอนนะครับผมเนี่ยครับอัตรา critical อัตราแม่นยำพูดง่ายๆก็คือ damage โดยรวมเนี่ยไทสูจู้นะครับผมน่ากลัวกว่าลิบองแน่นอนนะครับแล้วก็โลซกเนี่ยถ้าใครมีโลซกนะครับผมแนะนำเลยนะฮะปั้นให้สุดก็จะยิ่งดีมากๆนะครับผมทำเป็นห้าดาวเจ็ดดาวเลยก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เนี่ยครับโลซกเนี่ยมันจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะสูงนะครับนะครับอัตราการหลบหลีกถาวรอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดเรามี combo chain ซึ่งจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกเข้าไปอีกนะครับผมถือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโกงตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าซึ่งโดยรวมเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่ม combo chain เข้าไปอีกนะครับผมกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่แน่ใจนะกี่เปอร์เซ็นต์แต่มันจะเพิ่มแน่นอนนะครับซึ่งโอกาสการหลบหลีกเนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับผมสำหรับโลซกนะแล้วก็ปั้นไทสูจู้ด้วยก็ยิ่งดีนะครับผมส่วนการวางอันดับนั้นนะครับผมการวางอันดับนั้นอันดับหนึ่งเปิดด้วยซุนเกียนครับให้มันทำ damage ในแถวตรงก่อนให้มันลดโกรธเป้าหมายก่อนด้วยนะครับสองแต้มนะครับผมตามด้วยอันดับสองตามด้วยซุนกวนครับให้มันทำ damage ตรงกลางนะครับผมให้มัน stun ตรงกลางนั่นเองนะฮะ damage จัดจ้านตัวนี้นะครับผมซุนกวนนะฮะถ้าปั้นเยอะๆนี่แจ๋วเลยนะครับเนี่ยครับอัตรา critical bonus damage เนี่ยครับอัตรา critical ความแม่นยำแรงมากแรงเวอร์เลยอ่ะซุนกวนอ่ะแล้วก็อันดับสามขอวางเป็นโลซกครับเพื่อที่จะให้มันทำ damage ใส่ฝ่ายศัตรูแถวหลังนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยลดโกรธของเป้าหมายด้วยสองแต้มแล้วก็เข้าสู่สถานะแผดเผาด้วยนะครับผมแผดเผาเสร็จยังไม่พอครับตามด้วยไทสูจู้แผดเผาเข้าไปอีกในศัตรูแถวหลังครับผมมีร้องแน่นอนครับยังกระตกนรกตายทั้งเป็นนะยังไงอย่างนั้นเลยนะครับยิ่งถ้าสองตัวนี้เนี่ยอัพเยอะๆรู้เรื่องเลยครับแถวหลังเนี่ยมีสิทธิ์ร่วงสูงนะครับตามด้วยอันดับห้าจะส่งเป็นไต้เกี้ยวครับเพื่อที่จะฮิลทีมเรานั่นเองนะครับผมในขณะเดียวกันเนี่ยจะฝ่ายตนเองฝ่ายสุ่มหนึ่งตำแหน่งนะครับผมของทีมเราเองเพื่อเพิ่มเลี่ยง damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบด้วยอันดับหกวางเป็นตัวเรานะครับซึ่งถ้าเกิดใครมีโลซกกับไทสูจู้นะครับผมแนะนำให้ปั้นโลซกก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยปั้นไทสูจู้ก็ได้นะครับผมไทสูจู้เนี่ยค่อนข้างที่จะหาง่ายในร้านค้ามีขายเยอะอยู่พอสมควรนะเอาละฮะเรามาดูวิธีการวางค่ายกันนะครับผมสำหรับทัพง่อก๊กนะครับผมอันดับหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปคือซุนเกียนนะครับผมซุนเกียนให้มันทำ damage เข้า สี่หนึ่ง นะครับผมมันจะทำ damage แถวนี้นะ สี่หนึ่ง แล้วก็ stun ด้วยนะครับผมลด rate ด้วยให้มันทำ damage แล้วก็ลด rate ไม่ใช่ stun สิอันดับสองนะครับผมจะส่งเป็นซุนกวนนะครับเพื่อที่จะให้มัน stun ในหมายเลขห้านั่นเองนะครับผมอันดับสามเนี่ยโลซกครับตรงนี้นะครับผมโลซกให้มันทำ damage แถวหลังก็คือหนึ่ง สอง สามนั่นเองนะครับแล้วก็ลด rate ด้วยแล้วแถมติดสถานะแผดเผาด้วยนะครับผมอันดับสี่นะครับผมอันดับสี่ตรงนี้จะเป็นไทสูจู้ครับไทสูจู้ก็จะทำ damage ในแถวหลังเช่นเดียวกันนะครับผมแผดเผาด้วยนะครับผมอันดับห้าวางเป็นไต้เกี้ยวครับไต้เกี้ยวเอาไว้ฮิวทีมเรานั่นเองช่องที่หกตัวเราครับก็จะวางเป็นประมาณนี้ครับผมส่วน combo chain อันนี้ก็ต้องวางอันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะเพิ่มอัตราการหลบหลีกนั่นเองนะครับผมซึ่งอัตราการหลบหลีกเนี่ยแถวหน้ามันก็จะเพิ่ม ยี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง รอบใช่ไหมครับผมนี่คือเหตุผลที่ผมวางโลซกไว้แถวหน้านะครับเพราะว่าโลซกเนี่ยมันยิ่งเพิ่มยิ่งเพิ่มดาวมันก็ยิ่งมีอัตราการหลบหลีกค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมแล้วยิ่งมี combo chain ด้วยอัตราการหลบหลีกก็ยิ่งสูงเข้าไปใหญ่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทัพงอกก๊กนะครับผมเรามาจัดทัพกันต่อครับผมกับทัพจกก๊กนะฮะจกก๊กที่จะส่งนะครับผมก็จะมีจูล่งนะครับแล้วก็เกียงอุยครับอุยเอียนครับเตียวหุยครับแล้วก็บังทองครับ ก็จะเป็นวางเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ห้าตัวเลยนะครับผมอันดับหนึ่งเปิดด้วยอุยเอียนครับเพราะว่าให้มันทำ damage ก่อนในแถวหน้านะครับผมแล้วก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ที่จะทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยเข้าสู่สถานะ stun หนึ่งรอบขณะเดียวกันครับมีผลเพิ่มการรักษาเป้าหมายเนี่ยจะลดลงนะครับผมจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบนะครับผมนะฮะให้มันเปิดก่อนกระจาย damage ก่อนนะครับลด rate ด้วยนะครับผมแล้วก็อันดับสองจะตามด้วยจูล่งครับตัว damage ถ้าปั้นยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะครับผมตัวนี้ฮะแนะนำเลยแบกทีมผมมาแล้วนะครับผมจูล่งเห็นกับตาตัวเองใน arena ก็จะให้มันทำนะครับผม damage นะครับผมในตรงกลางนะฮะใส่ฝ่ายศัตรูหนึ่งแถวก็คือแถวตรงนั่นเองนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ตนเองเนี่ยเพิ่มค่าโกรธสี่แต้มด้วยแล้วก็ยังมีโบนัส damage ของตนเนี่ยเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองรอบนะครับผมอันดับสามวางเป็นเกียงอุยครับให้มันทำ damage ศัตรูที่อยู่ตรงหน้ามันนั่นเองซึ่ง damage ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบโคตรแรงจัดๆนะครับผมและก็จะทำให้ตนเองเนี่ยเพิ่มค่าโกรธสองแต้มด้วยนะครับผมอันดับสี่ขอวางเป็นตัวเรานะครับอันดับห้าบังทองครับให้มันฮิวครับผมแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสุ่มหนึ่งตำแหน่งเพื่อเพิ่มความโกรธอีกสองแต้มนั่นเองนะครับอันดับหกขอวางเป็นเตียวหุยครับอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเกียงอุยเนาะอันดับหกนะครับผมถ้าเกียงอุยซัดไม่ตายตัวนี้ซับต่อตายแน่นอนครับผมการจัดทัพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับจกก๊กนะครับผมทีนี้เรามาดูการจัดทัพมั่งดีกว่าครับผมว่าจะจัดยังไงดีนะฮะสักครู่นะฮะผมขอส่งบังทองลงมาก่อนครับเพื่อที่จะได้เห็นได้ชัดขึ้นนะฮะการวางค่ายของจกก๊กนะครับผมก็จะวางเป็นประมาณนี้นะฮะอันดับหนึ่งอุยเอียนเปิดซึ่งจะทำ damage ใน สี่ ห้า หก นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะลด rate ในแถวหน้าด้วยนะครับผมลด rate ในแถวหน้าด้วยมันจะลดค่ารักษาหรืออะไรเนี่ยแหละนะฮะสำหรับอุยเอียนให้มันเปิดก่อนเราตามด้วยจูล่งนะครับผมจูล่งจะทำ damage ในลำดับที่ห้ากับลำดับที่สองของเขานะฮะแล้วก็เพิ่มค่าโกรธของเราด้วยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเกียงอุยครับเกียงอุยจะทำ damage ในช่องที่หกนะครับผมคือข้างหน้าของมันนี่เองฮะ damage จัดจ้านถ้าเกียงอุยซัดไม่ตายนะครับผมเตียวหุยซึ่งอยู่ข้างหลังนะฮะก็จะมาเก็บตรงนี้ซึ่งตายแน่ๆครับผมตายแน่ๆหกสามเนี่ยไม่เหลืออันดับสี่เนี่ยขอวางเป็นตัวเราก็แล้วกันนะฮะอันดับห้าวางเป็นตัวฮิวครับเตียวหุยมีหน้าที่เก็บ spare อย่างเดียวนะฮะก็จะวางเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับจกก๊กนะฮะลำดับสุดท้ายนะครับผมคือทีมของขุนศึก เป็นอ้วนเซี่ยวครับมีอ้วนเซี่ยวแล้วก็หัวโตครับแล้วก็กองซุนจ้านครับ damage หนักมากแล้วก็จะวางเป็นอีเกียรครับให้มันทำ damage ติดพิษนะครับผมก็จะมีเป็นประมาณนี้นะซึ่งต่างโต๊ะทำไมผมไม่เอาลงมาเพราะว่าเพราะว่าอ้ออีกตัวหนึ่งก็คือหัวหยงนะครับผมอีกตัวหนึ่งคือหัวหยงก็จะให้มัน stun นั่นเองนะครับผมนี่จะให้มัน stun นะฮะแล้วก็ทำ damage เนี่ยใส่ศัตรูแถวหน้าเนี่ยนะครับ stun ด้วยแล้วก็มีโอกาส critical ต่างหากนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเหตุผลที่ไม่เอาต่างโต๊ะมาเพราะว่าต่างโต๊ะเนี่ย damage ค่อนข้างที่จะเบานะครับผมเนี่ยครับมีอัตราบล็อกส่วนใหญ่เนี่ยอัตราบล็อกซะมากกว่าทำให้ damage เนี่ยมันไม่ค่อยมีเบามากนะฮะเลยไม่แนะนำเลยนะครับผมเรามาดูการวางบ้างดีกว่าครับการวางเนี่ยผมจะเอาหัวหยงเปิดวางอันดับหนึ่งเลยนะครับผมอันดับหนึ่งเพราะว่าให้มัน stun ในสามแถวหน้านั่นเองนะครับผมนี่ครับทำให้แถวหน้าของเขาเนี่ยมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่สถานะ stun ฮะตามด้วยตามด้วยอ้วนเซี่ยวครับอ้วนเซี่ยวตามให้มันทำ damage ซ้ำเข้าไปอีกในแถวหน้านะครับผมแล้วแถมครั้งนี้เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีในแถวที่ตนเองเพิ่มอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในแถวที่อ้วนเซี่ยวอยู่เนี่ยมันก็จะมีหัวหยงอ้วนเซี่ยวแล้วก็นี่ครับอันดับสามวางเป็นกองซุนจ้านครับผมให้มันรับ buff damage ของอ้วนเซี่ยวครับทำให้ damage ของกองซุนจ้านเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับผมมีอัตรา critical ต่างหากอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วยิ่งถ้าเกิดเป้าหมายเนี่ย เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะทำ damage พิเศษอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ damage นี่โคตรหนักนะครับผมถ้ารวมกับ buff ของอ้วนเซี่ยวนะครับผมเลยวางไว้ตำแหน่งสามแถวเดียวกันกับอ้วนเซี่ยวนั่นเองนะฮะอันดับที่สี่เนี่ยขอจะส่งเป็นอีเกียรติให้มันตีนะครับ damage ใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยแล้วก็เข้าสู่สถานะติดพิษด้วยโดยแต่ละรอบเนี่ยจะถูกหักค่า เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของผู้ปล่อยมองข้ามการป้องกันด้วยนะครับผมขณะเดียวกันเนี่ยทำให้อัตราต้านคีเป้าหมายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วคิดดูดิฮะอีเกียรติทำให้อัตราคีเป้าหมายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วกองซุนจ้านเนี่ยมันรับ buff ของของอ้วนเซี่ยวแล้วมันตีเป็น critical <laughs> รู้เรื่องครับผมรู้เรื่องฮะกองซุนจ้านตีตายแน่อันดับห้าขอวางเป็นนี่ครับหัวโตครับผมเอาไว้สำหรับฮิวนั่นเองนะครับแล้วก็จะขณะเดียวกันเนี่ยฝ่ายตนเนี่ยจะสุ่มหนึ่งตำแหน่งด้วยเพื่อเพิ่มเสริม critical ไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบด้วยกันนะฮะอันดับหกขอวางเป็นตัวเราเองนะครับผมทีนี้เราไปดูการจัดทัพกันก่อนนะครับผมการจัดทัพของทีมขุนศึกนะครับผมผมผมเดี๋ยวผมขอวางตัวตามที่ผมมีก่อนนะเอาละฮะอันนี้ก็เข้าสู่ การจัดทัพของขุนศึกนะครับผมซึ่งผมมีตัวไม่พอนะครับก็ขออภัยด้วยนะฮะอันดับหนึ่งนะครับผมตามที่ผมวางนะครับอันดับหนึ่งตัวนี้คือหัวหยงนะครับหัวหยงเนี่ยที่เปิดก่อนเพราะว่าให้มันทำให้มันทำ damage ในแถวหน้านะครับผมแล้วก็อาจจะมีโอกาสติด stun ด้วยนะครับผมอันดับสองเนี่ยขอวางเป็นอ้วนเซี่ยวนะครับอ้วนเซี่ยวเนี่ยก็จะทำ damage เข้าไปอีกในแถวหน้านะครับผมแล้วแถมเพิ่ม buff เพิ่มพลังโจมตีในแถวที่อ้วนเซี่ยวอยู่ด้วยนะครับผมก็จะทำให้กองซุนจ้านเนี่ยซึ่งอยู่ตำแหน่งในหมายเลขสามนะครับกองซุนจ้านเนี่ยก็จะได้รับ buff พลังโจมตีจากอ้วนเซี่ยวทำให้ damage ของกองซุนจ้านเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็ตีในหมายเลขหกนะครับผมตรงนี้นะฮะแล้วก็ตามด้วยอีเกียรตรงนี้นะครับเป็นตัวฮิวของเรานั่นเองนะครับผมไม่ไม่ใช่อีขออภัยนะฮะอีเกียรตามด้วยอีเกียรครับอีเกียรก็จะตีฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยแล้วก็ติดพิษด้วยนะครับผมตีติดพิษด้วยนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีอัตราลดอัตราต้าน critical ใช่ไหมแล้วถ้าเรามีกองซุนจ้านครับผมกองซุนจ้านซึ่งได้รับ buff จากอ้วนเซี่ยวแล้วกองซุนจ้านเนี่ยตีเป็น critical อยู่แล้วนะครับผมตีหนักแน่นอนครับผมตีหนักแน่นอนฮะอันดับห้าขอวางเป็นหัวโตครับผมวางเป็นหัวโตไม่เป็นตัวฮิวนะฮะแล้วก็มีโอกาสอีกมีโอกาสเพิ่ม critical นะครับผมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะอันดับหกขอวางเป็นตัวเรานะครับตรงนี้ส่วนในทีมขุนศึกเท่าที่ผมมองนะครับคือมันเป็นสไตล์ที่คนชอบจริงๆนะครับผมคนชอบจริงๆนะผมก็เลยจัดทีมขุนศึกมาให้ด้วยเลยนะครับผมแต่ผมบอกจากใจเลยนะว่าขุนศึกเนี่ยถ้าไม่เป็นสายเปย์จริงๆนะครับผมค่อนข้างที่จะลำบากอยู่เพราะว่า damage เนี่ยหนักๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบมีแค่กองซุนจ้านนะครับผมอ้วนเซี่ยวก็มีบ้างแต่มันไม่สุดอะนะครับผมมันก็จะดีในเรื่องการ buff ให้ทีมเท่านั้นเองนะครับผมหลักๆเลยก็จะมีกองซุนจ้านเนี่ยแหละครับที่ทำ damage ได้หนักนะครับผมผมจึงถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นทีมขุนศึกนะครับแต่ถ้าใครชอบก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไรนะครับผมเอาละครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับการจัดทีมโดยความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆของผมนะครับก็หวังว่าการจัดทัพนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมรบกวนกดไลค์กันเยอะๆนะฮะกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะไปละ